Blur. Can't think.
ฮัลโหลทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ ตอนเย็นเนาะก็ได้เวลาไปบาร์นะคะ ชื่อบาร์อะไรนะ
Show, show them the weed store.
ทิชูกา
ทิชูก้าบาร์นะคะ ที่สุขุมวิทสี่สิบใช่ไหมโอเค
สี่สิบ
ที่ตึก ที วัน นะคะ กิฟกับแฟนแล้วก็เพื่อนด้วย เพื่อนสวยมาก Baby, where we going?
T one.
T one
Yeah,
building.
big building. I don't like it.
<laughs>
Too tall.
อ่า
I'm afraid of heights. Very scared.
Okay, alright. Don't be scared when you with me.
Okay.
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่ไปนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยค่ะ Friendly. Miss Myanmar coming. Miss Myanmar coming. Baby, you want to you want to sit down or standing?
Somewhere nice.
They don't have table and I have to wait three queue.
You have to wait here
Yeah, three queue.
for a table?
Yeah.
So how long's that?
ประมาณรอประมาณ
อ๋อตอบไม่ได้ค่ะเราเรียนลูกค้าด้านบนค่ะ
What's three queues?
Because we don't know, they they they're not sure, they can't tell how long.
รอก็ได้แหละไม่เป็นไร
Depend. รอก็ได้ Yeah, just wait.
That's not that, there's not that many people waiting.
ค่ะรอเรียน บี
Okay, three three queue front of us.
Oh, you mean three people, three groups.
Yeah, yeah.
That's not much.
I'm gonna walk
Where?
over there. Come on. แกเร็วรอแป๊บนึงนะ Miss Myanmar.
I need a better background. Okay.
กายโซนนะคะสี่สิบหกสี่สิบห้าสี่สิบเนาะ
He's like, he's too old. Oh, my purse? You wanna check my purse? Okay. <laughs>
โอเคมาถึงแล้วนะคนเยอะมาก ถ้าจะมาตรงนี้ก็คือต้องจองโต๊ะก่อนแต่จองโต๊ะโทรติดต่อยากนะคะ ต้องมาเร็วๆแล้วก็มาจองข้างล่างนะคะ มันจะมีจองคิวข้างล่างได้นะคะลมแรงมากเลยนะทุกคนถ้าใครจะมาก็คือเอาเสื้อเสื้อแขนยาวมาบ้างก็ได้นะคะ เพราะมันลมแรงมากเลยนะทุกคน มันมีชั้นบนนู้นเลยนะคะ อันนั้นสำหรับถ่ายรูปหรืออะไรนะ มันยืนนะคะ ไม่ใช่แบบนั่ง โอเค ตอนนี้พวกเรากำลังเดินขึ้นไปชั้นบนนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอนะทุกคน แต่ส่วนแฟนกิฟก็คือกลัวความสูงมากเลยนะคะ เขาปิดตาแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปสองชั้นนะ แล้วก็ เดินไปย้อนไปย้อนมานะ แล้วก็บ่นแล้วก็บ่นอีกนะทุกคน แต่ที่นี่คือถ้าใครจะมานะคะ ถ้า ให้แนะนำให้กินข้าวข้างนอกมาก่อนก็ดีค่ะ เพราะที่นี่จะไม่มีอาหารขายนะคะ มีแต่เครื่องเอ่อเครื่องดื่มกับพวกเฟรนช์ฟรายกับไก่ทอดนะ ส่วนอาหารไม่มีนะคะทุกคน